ไอติมมาแล้ว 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 <laughs> โอ้ ลูกสมุนเพียบเลย มา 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 อ่ะ ไปด้วย ไป ไป เลือกไอติมนะ อยากได้แบบไหน อยากกินแบบไหน เลือกเอาเลย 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 เดี๋ยวดิ อยาก อ่ะ ให้หลานๆ เลือกเอา ให้หลานๆ เลือกเอา แบบไหนลูก แบบไหน แบบไหน เลือกเลยดิ เอ้ย แบบถ้วย อ่ะ โอเค เอาไปเผื่อย่ากับพี่ปิมด้วยนะ ซื้อไปเผื่อย่ากับพี่ปิมด้วย อ่ะ ได้เลย สุขของปู่อยู่กับหลานๆ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย เสาร์อาทิตย์มาบ้านปู่ อ่ะ พอดี ไอติมวิ่งผ่านพอดี อ่ะ ผ่านหน้าบ้าน อ่ะ หลานซื้อไอติม ปู่เลี้ยงไอติมหลาน